ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับในเรื่องของ ยาหรือสารเคมีอยู่นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกเพราะว่า ผมเข้าไปศึกษาตามข้อมูล ที่เป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศในของ ผู้ที่ทำสวนทุเรียนนะครับที่ หวาดระแวงแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องของหนอนนะครับซึ่ง คนไทยนะครับชาวสวนทุเรียนเรานะครับได้ส่ง ผลไม้นะครับทุเรียนไปสู่ประเทศจีนแล้วเขาส่งกลับนะครับเป็นร้อยๆหลายหลายร้อยตันเลยนะครับส่งคืนเพราะว่าเขาไปเจอหนอนนะครับอยู่ในเมล็ดของทุเรียนนะครับ ก็จึงทำให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนจะต้องสนใจแล้วก็ใส่ใจให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับเพื่อนสมาชิกถามว่า ยากำจัดเพลี้ยก็ทราบแล้วนะครับแล้วก็อยากจะทราบในเรื่องของยาหนอนซึ่งมันเจาะ ที่อยู่ตามโคนต้นมะม่วงนะครับที่มันเป็นหนอนอยู่ตามต้นมะม่วงเจาะต้นมะม่วงเจาะต้นนี้มันก็จะมีมีมะพร้าวมีด้วงมะพร้าวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ที่ชาวพืชสวนชาวเกษตรนะครับที่สนใจในเรื่องของยากำจัดหนอนผมก็เลยรวบรวมนะครับยาที่ดีที่สุดนะครับที่ใช้คำว่ากำจัดหนอนต้องยากลุ่มไหนดีนะครับ มันมียากลุ่มที่เฉพาะเจาะจงในเรื่องหนอนผมก็เลย รวบรวมแล้วก็สรุปนะครับจากที่ผมเข้าศึกษาแล้วก็ไปอบรมมาก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ไม่มีเวลาไปอบรมเหมือนผมนะครับหรือไม่มีเวลาที่จะเข้าศึกษาเพราะว่ายุ่งอยู่กับชาวสวนชาวเกษตรผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิก ที่เฝ้าติดตามผมมาอยู่เป็นปีสองปีนะครับปีหกเจ็ดนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับผมก็จะนำสิ่งดีๆแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเป็นยากลุ่มหนอนนะครับเริ่มจากกลุ่มที่หกครับเพื่อนสมาชิก กลุ่มที่หกนะครับเป็นอะบาเมกตินหรืออีบาเมกตินหรือเบนโซเอตนะครับเป็นยาที่ฉีดเข้าไปแล้วนะครับ จะทำให้หนอนเป็นอัมพาตนะครับและท้ายสุดจะตายนะครับไม่ได้ฉีดปุ๊บแล้วตายเลยนะครับ มันไปทำลายดูดซึมเข้าไปในผิวหนังหลังจากนั้นก็มันมันไปทำลายในเรื่องของ เอ่อ เอนไซม์มันลึกนะครับผมจะไม่กล่าวถึงมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยจำยากนะครับ เอ่อและหลังจากนั้นมันก็เป็นอัมพาตแล้วก็ตายนะครับประมาณนี้กลุ่มที่หกนะครับที่เราใช้บ่อยๆก็คืออะบาเมกตินอะบาเมกตินนะครับอยู่ใน YouTube หลายๆท่านหลายๆสวนก็พูดถึงบ่อยนะครับอะบาเมกตินอะบาเมกตินนะครับ ถัดไปเป็นกลุ่มที่สิบห้าครับ โนวาลูรอน ลูเฟนนูรอน เป็นยาคุมไข่ ถ้าเพื่อนสมาชิกจำชื่อยาสามัญตัวนี้ไม่ได้ มันจะลงท้ายด้วยรอนรอนนะครับ มันจะลงท้ายด้วยรอนรอนลูรอนลูรอนนูรอนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจำไม่ได้นะครับ ย้ำให้เพื่อนสมาชิกจำแค่กลุ่มตัวเลขเท่านั้นเอง ก็คือกลุ่มที่สิบห้าเป็นยา คุมไข่ได้ด้วยนะครับ ถ้าไปเจอไข่มันนะครับ ไข่หนอนไข่อะไรเนี่ย มันจะฝ่อมันจะไม่ฟักนะครับ ไม่ฟัก มันก็จะ แฟบหรือเน่าตายไปเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่สิบห้านะครับเพื่อนสมาชิก ถัดไปเป็นกลุ่มที่สิบเจ็ดครับ ไซโลมาซินนะครับ ตัวนี้เป็นหนอนแมลงนะครับหนอนหนอนแมลงวันนะครับ อย่างมะม่วงอย่างนี้ครับที่ที่เราเจอบ่อยๆในสวนมะม่วงนะครับ มีแมลงวันนะครับแมลงวันสีเหลืองๆแมลงวันทองที่เขาเรียกนะครับ แล้วก็ฉีดยาตัวนี้แหละครับเป็นเป็นเป็นกลุ่มที่สิบเจ็ดนี่แหละครับ นะครับ ไปไปฉีด ได้เลยในเรื่องของที่มันช่วงที่มันมีผลไม้เป็นลูกออกมานะครับ ฉีดกันไว้เลยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ ถัดไปเป็นกลุ่มที่สิบแปดนะครับ เมท็อกซีฟิโนไซต์นะครับเป็นเป็นหนอนหนอนด้วงนะครับ แล้วก็หนอนผีเสื้อนะครับ ถ้าเป็นด้วงก็คืออยู่ตามต้นมะพร้าวก็ดีตามต้นเอ่อมะม่วงเราก็ดีนะครับ ของผมก็ตายไปหลายต้นนะครับ แต่ผมไม่ได้ฉีดหรอกครับ ผมปลูกเล่นๆเฉยๆได้กินก็ก็ก็กิน เพราะส่วนมากก็ไม่กินก็เอาไปแจก <laughs> แบบนี้เป็นต้นผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่ายามันค่อนข้างแพง ผมก็ดูเฉพาะทุเรียนอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็ปลูกให้มันเป็นร่มเป็นเงาไปนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นหนอนด้วงกับหนอนผีเสื้อนะครับ ถ้าตัวนี้ก็เฉียบขาดเลยนะครับ กลุ่มที่สิบแปด ถัดไปครับเป็นกลุ่มที่ยี่สิบสามนะครับสไปโรเตตาเมตนะครับ หรือสไปโรสไปโรเตตาเมตก็ใช่นะครับแต่ชื่อมันยาวจำยากนะครับลิ้นก็แข็งนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษไม่อยากให้จำตรงนี้หรอกครับ ให้จำกลุ่มยาเป็นกลุ่มยาที่กลุ่มที่ยี่สิบสามครับ ยาตัวนี้นะครับกำจัดได้ทั้งหนอนนะครับหนอน ทั้งแมลงด้วยนะครับเขาจะใช้มาทั้งทั้งทั้งสองอย่างก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ตามที่ผมเห็นใน Shopee Lazada นี้ก็จะมียี่ห้อที่ ไม่แน่ใจว่ามียี่ห้อเดียวหรือเปล่านะครับ ผมคลิกหน้าไหนจอไหนก็มีแต่ยี่ห้อเดิมก็คือเป็นเมเวนโตครับโมเวนโตโทษทีโมเวนโตนะครับ ก็มีมีตัวนี้แหละที่ที่ค่อนข้างที่จะ โชว์ภาพอยู่หน้าจอหน้าอะไรอยู่นะครับ ใน Shopee Lazada มีเยอะนะครับ ครับถัดไปเป็นกลุ่มสุดท้ายสำหรับยาหนอนนะครับ เป็นกลุ่มที่ยี่สิบสี่ เขาเรียกว่าตระกูลไซยาไนด์นะครับตระกูลไซยาไนด์ไม่ว่าหนอนนะครับ คนยังตายนะครับ กลุ่มนี้เป็นยาที่แรงมากนะครับ ส่วนมากก่อนหน้านี้มีขายนะครับ แต่หลังๆนี้พอ พออะไรนะ ชื่ออะไรไซยาไนด์เนี่ยที่ฆ่าคนเป็นแปดคนเก้าคนนะครับ ก็เป็นยาตระกูลนี้นะครับ ซึ่งได้แก่โซเดียมไซยาไนด์ โพแทสเซียมไซยาไนด์แคลเซียมไซยาไนด์แล้วก็ซิงค์ฟอสเฟตนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าณตอนนี้เขา ระงับการใช้ระงับ ในการจำหน่ายหรือไม่นะครับตั้งแต่ สารไซยาไนด์ที่ออกมาสู่ตลาดแล้วก็มีคนตายหลายคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิกในเรื่องของยาหนอนนะครับมีกลุ่มที่หกกลุ่มที่สิบห้า กลุ่มที่สิบเจ็ดกลุ่มที่สิบแปดกลุ่มที่ยี่สิบสามแล้วก็กลุ่มที่ยี่สิบสี่นะครับ ถ้าป้องกันนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับที่เพื่อนสมาชิกซื้อแต่บังเอิญว่าดูมันเหมือนกับดื้อยาให้สลับกลุ่มนะครับสลับกลุ่ม สิบห้าเป็นกลุ่มสิบแปด สิบแปดเป็นกลุ่มยี่สิบสี่อะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องซื้อทุกกลุ่มนะครับย้ำมันแพงนะครับเอาสักสองตัวแล้วก็สลับกับตัวอื่นๆเดี๋ยวตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหนอนเป็นลายแดงเป็นแมลงเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงเอาตัวดีๆมาพอเป็นแพทเทิร์นในสวนเรานะครับอาจจะซื้อตัวสองตัวสลับกันไปก็ได้นะครับ ก็ให้สลับกลุ่มถ้าในกรณีที่ดื้อยานะครับถ้าในการสลับกลุ่มแล้วนะครับสลับกลุ่มในเรื่องของหนอนเนี่ย สลับกลุ่มแล้วนะครับถ้าดื้อยาเดี๋ยวจะมีวิธีการก็คือให้สลับในประเภทยาที่ออกฤทธิ์ ระบบประสาทหรือออกฤทธิ์ นะครับแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดว่ามียากลุ่มไหนบ้างที่ออกฤทธิ์แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเรื่องหนอนนี่แหละครับแต่ว่าหนอนเนี่ยมันจะออกฤทธิ์หนึ่งเป็นอัมพาตออกฤทธิ์กินกินไม่ได้ออกฤทธิ์ในเรื่องของทำลายระบบประสาทออกฤทธิ์ในเรื่องของลำไส้มันมันหลากหลายครับมันเลือกเดี๋ยวผมจะพยายามคัดเลือกมาเป็นกลุ่มหรือประเภทเดียวกันให้ง่ายต่อการจำนะครับประมาณนั้นก็อยากจะฝากก็ไม่ต้องไปจำในเรื่องของตัวภาษาอังกฤษชื่อยาสามัญนะครับมันจำยากนะครับผมก็จำไม่ได้ พอตัวยาวๆก็อ่านลิ้นแข็งนะครับเพราะเราเพราะเราไม่ใช่ฝรั่งนะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็ย้ำให้เพื่อนสมาชิกให้จดจำเฉพาะกลุ่มยาเดี๋ยวกลุ่มยาถ้าเพื่อง่ายเดี๋ยวผมจะเรียงกลุ่มยานะครับให้ง่ายต่อการจำประมาณนี้นะครับก็ มีประมาณเท่านี้ที่จะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกในเรื่องของยากำจัดหนอนกลุ่มที่ผมเอามานี้คัดมานี้ ก็เป็นยาที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็คัดดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าแรงที่สุดนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแพงที่สุดหรือเปล่าเพราะตัวราคานี้ผมไม่ได้ดูนะครับแต่ถือว่าดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับและประเทศอื่นๆเขาก็ใช้ยาตัวนี้เราก็นำเข้าจากประเทศนอกเช่นกันนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นภาษาไทยแล้วก็มาจำหน่ายของแต่ละบริษัทเขาก็จะทำมาแต่สาร สารเคมีเป็นตัวเดียวกันชื่อยาสามัญเป็นตัวเดียวกันแต่คนละยี่ห้อคนละบริษัท บางบริษัทก็นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาบางบริษัทก็นำเข้าจากประเทศอังกฤษ บางบริษัทก็นำเข้าจากออสเตรเลียบางบริษัทก็นำเข้าจาก คูเวตอิรักอิหร่านอะไรประมาณนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นยามันจะแพงแตกต่างกันนะครับแต่ตัวยาตัวเดียวกันนะครับเพื่อนสมาชิกให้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 เข้าใจประมาณนี้นะครับแหล่งยาไม่ได้มาแหล่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับเอ๊ะทำไมตัวหนึ่งทำไมมันถูกเอ๊ะตัวหนึ่งมันทำไมแพง ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่หกอย่างเงี้ยหรือกลุ่มที่สิบห้าอย่างนี้ เอ๊ะพอไปดูยี่ห้อนี้ทำไมแพงยี่ห้อนี้ทำไมถูกนะครับมันมันมาจากหนึ่งส่วนผสมยานะครับว่าตัวยาใครมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยต่างกันราคาก็จะต่างหรือสารเคมีที่นำเข้าจากต่างประเทศถ้าสารเคมีแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นยาก็จะแตกต่างกันพร้อมกับในเรื่องของภาษีนะครับการนำยาเข้าสู่ประเทศไทยจำเป็นจะต้องเสียภาษีด่านนะครับด่านเข้าสู่ประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นมันจึงแพงตามราคานะครับก็ขอให้เข้าใจประมาณนี้ไม่ได้หมายถึงว่ายายายาแพงแล้วแรงมันจะเยอะฤทธิ์มันจะเยอะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับไม่เป็นแบบนั้นตามที่ผมได้เรียนได้ศึกษาได้อบรมมาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเข้าใจผิดมันเป็นแหล่งที่มานะครับ ยาร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยเป็นยาไม่ดีแล้วก็ไปควาควานหายาที่แพงๆก็ก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นถ้าเรายังไม่ถึงขั้นมันอยู่ที่การใช้นะครับมันอยู่ที่การใช้อยู่ที่การดูแลรักษามากกว่านะครับตัวยาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็ให้ใช้ของราคาที่ไม่แพงแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็พอได้นะครับ เพราะเพราะว่าเรายังไม่มีผลผลิตแต่ถ้าเป็นลูกเป็นดอกเป็นผลแล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะได้ทุนคืนเราจึงมองหายาที่มีคุณภาพที่สูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คงจะมีเรื่องเอ่อเพียงเท่านี้ในเรื่องของยา ใช้ยาอะไรที่กำจัดหนอนที่ตรงประเด็นเลยนะครับก็คงจะมีกลุ่มหกกลุ่มเจ็ดกลุ่มประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ